สวัสดีครับ ผมแอดเมย์จากเพจ Hispeed Racing Part นะครับผม ก็เป็นเกี่ยวกับอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ในนามของผู้จัดการทีม ยามาฮ่า Hispeed Racing นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเจ้ารถใหม่ตัวนี้นะครับ คือ ยามาฮ่า WR หนึ่งห้าห้า แต่ผมจะพูดในมุมมองที่แตกต่างจากทั่วไป เพื่อนๆ รับชมคลิปรีวิวจาก YouTube หรือจากสำนักอื่นๆ อาจจะเป็นการเอ่อเขาเรียกว่า รีวิวการขับขี่รถช่วงรถการนั่งการ set up อะไรต่างๆนึกออกไหมครับ แต่ว่าเนื่องจากทางผมเนี่ยเป็นสำนักแต่งเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีความชำนาญในเรื่องของเครื่องยนต์ รวมถึงเครื่องบล็อกนี้ ซึ่งเป็นบล็อกที่ผมทำรถแข่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับตัวเจ้า อาร์ สิบห้า วี สาม นะครับ ซึ่งมีระบบ vva อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างยังไงบ้างนะครับอ่ะ สำหรับเจ้า WR หนึ่งห้าห้า คันนี้นะครับ เป็นรถที่ออกใหม่นะครับ จากบริษัทยามาฮ่าของเราเลย วันนี้เราก็เพิ่งได้รถนะครับ ก็เลยเอามา ให้ดูกันรีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นวาล์ว vva นะครับ ที่ควบคุมระบบวาล์วแปรผันในเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ในเรื่องความแตกต่างนะครับ ก็จะมีรอบที่รอบของ vva ที่เปิดเร็วกว่าเดิมนะครับ รอบของ vva ที่เปิดเร็วกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันเปิดเร็วกว่าของรถรุ่นพวก อาร์ สิบห้า วี สาม ยังไงนะครับอ่ะ ในส่วนของหม้อน้ำนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ ใหญ่ขึ้น ผมว่ายามาฮ่าเนี่ยเขาเข้าใจออกแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าเจ้าพวกตัว อาร์ สิบห้า วี สาม อีกนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้มันจะมีความร้อนที่สูงกว่าอยู่แล้วแหละนะครับอ่าอันนี้ในส่วนของลิ้นเร่งก็ปกติน่าจะเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูส่วนของท่อไอเสีย ซึ่งผมคิดว่าทุกคนควรจะทุกคนคงเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ เพราะซื้อรถมาก็ส่วนใหญ่ก็ชอบทำท่อไอเสียแต่งกันเนาะนะครับอ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหนึ่งนิ้วนะครับท่อไอเสียก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะส่วนรถคันนี้เราจะพยายามทำให้มันเป็นสไตล์ของ motard ขึ้นมานะครับก็คือเราจะเปลี่ยน โช้คเปลี่ยนยางอะไรทิ้งหมดนะครับแผนของผมก็คือโช้คเป็น Öhlins อะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็ยางก็ Pirelli ทำสไตล์ motard ออกมานะครับอ่ะ เนื่องจากว่าเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องตัวเดียวกับเจ้า อาร์ สิบห้า วี สาม นะครับแต่ว่าเปลี่ยนมุมมองเขาเรียกว่าเปลี่ยนการ การเปิดปิดของ vva ใหม่อ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับวันนี้ผมจะมาให้ดูสามตัวนะครับ เรื่องระบบของกล่องนะครับนะก็จะเป็นกล่องตัวนี้นะครับคือกล่องเดิมติดรถนะครับกับกล่องตัวนี้เป็นของเจ้า อาร์ สิบห้า วี สาม นะครับ แล้วก็กล่อง อี ซี ยู A-Racer นะครับซึ่งทางเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับเป็นกล่องของ WR หนึ่งห้าห้า สามารถใช้งานได้โดยตรงเลยนะกล่องตัวนี้เป็นกล่องที่ทีม ยามาฮ่า เนี่ยใช้ในรถแข่งการแข่งขันระดับเอเชียด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปกล่องจูนตัวนี้มูลค่าเนี่ยหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ราคามัน soft ลงกว่านี้อยากให้มันเบากว่านี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเองซึ่งจะเป็นตัวจูนมือถือซึ่งจะเบากว่านี้แต่ว่าวันนี้ผมอ่ะจะมารีวิวให้ดูว่าความแตกต่างของกล่องแต่ละใบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะ เริ่มจากรถเดิมก่อนเลยนะอ่าเรามาดูกันที่แผงหน้าจอของรถนะครับอ่าตัวนี้อ่าทีมงานเข้ามาเลยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่าดังปกตินะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนนะ ตัวนี้นะครับ วัดรอบตัวนี้สังเกตว่าเดี๋ยวสังเกตดูนะครับว่า vva อ่ะมันจะเปิดเร็วนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถสไตล์นี้นะครับ vva ก็จะเปิดประมาณ เจ็ดพันสองร้อย รอบประมาณนั้นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นไหมครับ เจ็ดพัน นิดๆเนี่ย เจ็ดพัน นิดๆเนี่ย vva ก็เปิดแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยเปิดประมาณนี้อันนี้คือกล่องเดิมนะครับนะคือกล่องเดิมอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเร่งให้รอบตัดนะอ่ะรอบตัดมาดู อ่าประมาณ รอบจะตัดอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล่องนะครับ นะครับเปลี่ยนเป็นกล่องเจ้าตัว อาร์ สิบห้า วี สาม นี่แหละนะจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ อ่า ซึ่งผมบอกแล้วครับว่า กล่องเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเจ้า อาร์ สิบห้า วี สาม เนี่ยระบบ vva เนี่ยจะเปิดช้ากว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าจริงไหมอ่านะครับ นะครับเมื่อกี้เปิด เจ็ดพัน หน่อยๆใช่ไหมครับ เห็นไหมอันนี้ขึ้นมาเกือบ เจ็ดพัน กลางๆแล้วถึงเปิดประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ เห็นป่ะอ่ะคือถ้าใคร อยากรู้ความแตกต่างคุณย้อนกลับไปดูคลิปได้นะตรงนี้นะครับอ่าผมดูนะครับ นะครับแล้วผม อ่า เร่งเต็มเต็มเร่งเต็มเต็มตัดพอกันนะครับ นะครับแต่ว่าตัวนี้ vva จะเปิดช้ากว่าสำหรับกล่องเจ้า อาร์ สิบห้า วี สาม นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกล่องไฟแต่งของ Eraser กันบ้างนะครับอ่ะ อ่ะลืมปิดสวิตช์อ่ะไม่เป็นไรนะครับ อ่าอันนี้คือกล่อง Eraser นะครับนี่ผมติดไปแล้วกล่องสำหรับ ดับเบิลยู อาร์ โดยตรงเลยที่ทีมงานเราสร้างขึ้นมานะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับตัวนี้สตาร์ทเดินเบาปกติแต่ใช้ได้ไฟหรี่ใช้ได้อ่าไฟมาดูไฟฝั่งนี้หน่อย เปิดไฟฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวหาว่าเปลี่ยนกล่องแต่งแล้วใช้ไม่ได้นะครับนี่ใช้ได้หมดนะครับระบบระบบไฟใช้ได้หมดนะครับซ้ายขวานะครับใช้ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับอ่ามาดูตรงที่วัดรอบกันเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าวัดรอบเดี๋ยวครับดูนะครับ อ่าจะเปิด เจ็ดพันห้าร้อย กว่าเหมือนของเดิมนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นกล่องเนื่องจากเป็นกล่องที่จูนได้นะครับเราสามารถสั่งปลดรอบตามที่เราต้องการได้เลยดูนะครับ อ่านะครับผมตัวนี้นะครับ อ่า นะครับอ่าอันนี้ก็คือ เป็นกล่องตัวแต่งตัวนี้นะครับ ซึ่งแบบปลดรอบจูนได้ทุกอย่างนะครับ กล่องตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นกล่องที่รถแข่งใช้กัน ถ้าอยากใช้ในรถบ้านราคาต่ำกว่านี้ก็มีตัวหนึ่งอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะเป็นตัวจูนมือถือ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆ อย่างยามาฮ่าเนี่ยยังเลือกใช้ในเวทีระดับการแข่งขันระดับเอเชียเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ได้จริงเลยตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจกล่องก็อาทิตย์หน้าน่าจะมีของแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะหรืออยากจะใช้ตัวท็อปเลยบอกเฮ้ยพี่รถผมต้องสุดรถผมต้องดีนะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยอ่ะส่วนเรื่องอุปกรณ์การแต่งต่างๆนะครับ เราก็จะมีเตรียมพร้อมให้แล้วนะครับ มาดูตรงส่วนนี้ อันนี้เป็น ชุดอัปเกรดของมันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดอัปเกรดของมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสื้อลูก หกสิบสอง นะครับ เสื้อลูก หกสิบสอง มิลนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะมีการขยายตาน้ำให้นะครับ เพิ่มน้ำเพิ่มระบบหล่อน้ำนะครับ ในในห้องเครื่องให้ตัวนี้นะครับ เพิ่มให้แล้วนะครับตัวนี้นะ อ่ะส่วนตัวก้านเนี่ยเราก็ใช้เป็นก้านฟลอสอย่างดีให้นะครับนะเราเตรียมตัวอัปเกรดกันเต็มที่เลยรถรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวก้านฟอสแบบนี้นะครับอ่ะนะครับ คือผมก็เตรียมทำโปรเจกต์นี้ไว้นานแล้วนะครับนะเตรียมทำโปรเจกต์ตัวนี้ไว้นานแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ออก WR หนึ่งห้าห้า แล้วต้องการคำปรึกษานะครับ ปรึกษากับเพจของเราก็ได้ที่เพจอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ Hispeed Racing Thailand นะครับผมก็ปรึกษาเราก็ได้ เรายินดีจะตอบคำถามลูกค้ายามาฮ่าทุกคนนะครับ เพราะว่าเราในนามของทีมแข่งที่เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทยามาฮ่ายินดีที่จะดูแลและบริการลูกค้าของยามาฮ่าทุกคนครับนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเรื่องเครื่องตัวที่ดีที่สุดตัวที่มันเจ๋งที่สุดสำหรับคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ในตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ